รีวิวก่อนส่งนะครับ เครื่องแลกเหรียญของ ซี ซี เค มีด้วยกันทั้งหมด สอง ตู้นะครับ ตู้นี้เป็นตู้ที่ สอง กุญแจมีด้วยกันทั้งหมด สาม ชุดนะครับ ชุดแรกเปิดเติมเหรียญ ชุดที่ สองเปิดดูตัวเครื่องด้านในนะครับ ด้านในก็จะติดประกันมาให้ครับ มีรหัสผ่านไปให้ ทดสอบเข้ารหัสนะครับ กุญแจชุดที่ สาม เป็นช่องเก็บธนบัตรนะครับ ด้านในก็จะมีถุงผ้าไปให้ ทดสอบแลกเหรียญนะครับแบงค์ยี่สิบครับ มาสองเหรียญครับ แบงค์ห้าสิบครับ มาห้าเหรียญครับ แบงค์ร้อยครับ มาสิบเหรียญ